ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบคำถามเพื่อนๆถามมาบ่อยๆนะครับว่า สีหัวเทียนของรถที่ปกติจะเป็นสียังไงนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้กันฟังนะครับ เพราะว่าผมไปเก็บข้อมูลถ่ายภาพ เก็บคลิปมานะครับสำหรับสีหัวเทียนหลายๆสีนะครับ มีสีอะไรบ้างนะครับ แต่ละสีจะมีความผิดปกติตรงไหนนะครับ แก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะครับ
ผมฝากเพื่อนๆเข้ามากดติดตามช่องหัดทำเกษตรยามว่างไว้นะครับเพื่อนๆก็คือผมจะทำช่องนี้นะครับให้เป็นช่องสำรองนะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องนะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้เอาคลิปซ่อมรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรลงไปใน ช่องหัดทำเกษตรยามว่างเป็นบางส่วนแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมต้องทำเป็นช่องสำรองเผื่อช่องหลักมีปัญหาเผื่อช่องหลักโดนแฮ็กนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆหัวเทียนสีขาวที่เพื่อนๆถามกันอยู่บ่อยๆนะครับ หัวเทียนสีขาวมีอยู่2อย่าง2ชนิดนะครับเพื่อนๆนะครับ หัวเทียนสีขาวในรถคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆก็คือส่วนผสมบางนะครับคำว่าส่วนผสมบางนะครับ ก็คือน้ำมันอาจจะเข้าเท่าเดิม แต่อากาศเข้าเยอะหรืออากาศเข้าเท่าเดิมนะครับ แต่น้ำมันเข้าน้อยนะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าส่วนผสมบางนะครับ ถ้าหัวเทียนขาวแบบนี้นะครับ จะมีผลทำให้เครื่องยนต์ร้อน หรือว่าเครื่องยนต์ฮีทลูกสูบอาจจะละลายได้นะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ หัวเทียนขาวนะครับ แบบที่2ก็คือหัวเทียนขาวในรถหัวฉีดนะครับ ก็คือส่วนผสมบางเหมือนกัน แต่ให้เพื่อนๆแยกแยะดูดีๆนะครับ ระหว่างขาวกับเทานะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหัวเทียนนะครับ สีแบบนี้นะครับ มีคราบที่เข้มกว่าสีขาวนะครับ ถือว่าปกติในรถหัวฉีด นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ารถหัวฉีดนี้นะครับ เขาจะจ่ายน้ำมันค่อนข้างจะบางอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเขาจ่ายน้ำมันแบบว่าให้พอดับพอดีกับอากาศแล้วก็ไม่ให้ค่าไอเสียเกินมาตรฐานนะครับ ที่เขากำหนดมานะครับ ดังนั้นหัวเทียนของรถหัวฉีดนะครับ จะเป็นสีเทาๆเด้อดูดีๆ ไม่ใช่สีขาวนะครับ ถ้าเป็นขาวเหมือนของใหม่เลย อันนั้นก็คือส่วนผสมบางเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาพูดถึงหัวเทียนดำนะครับ หัวเทียนดำก็มีอยู่2อย่าง2ส่วนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ หัวเทียนดำที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือหัวเทียนที่ดำมาจากส่วนผสมหนานะครับ คำว่าส่วนผสมหนานะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นน้ำมันลงเยอะเกินไปนะครับคาร์บูเรเตอร์หรือหัวฉีดจ่ายน้ำมันเยอะเกินไป หรือ อีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือกรองอากาศอุดตันนั่นเองนะครับเพื่อนๆกรองอากาศอุดตันนะครับ ซึ่งสาเหตุนี้นะครับ จะตรงกันข้ามเลยนะครับกับ หัวเทียนขาวนะครับ จะตรงกันข้ามนะครับเพื่อนๆหัวเทียนขาวนะครับ จะเป็นส่วนผสมบางน้ำมันลงน้อยอากาศเข้าเยอะนะครับ ถ้าเป็นหัวเทียนดำแบบนี้นะครับดำเขม่า บางๆนะครับเอามือเช็ดออกก็ออกก็คือส่วนผสมหนานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมที่หนานะครับเพื่อนๆเราแก้ไขได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็บางครั้งบางทีนะครับแรงดันปั๊มเยอะไปหัวฉีดรั่วหัวฉีดจ่ายเยอะไปหรือว่ากรองอากาศอุดตันนะครับเพื่อนๆเราก็แก้ไขไปตามอาการนะครับ ผลของ นะครับน้ำมันหนาก็คือควันจะดำรถจะกินน้ำมันนะครับรถจะวิ่งไม่ออกนะครับเร่งไม่สุดนะครับเพื่อนๆเร่งไม่สุดเสียงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะก็คืออากาศเข้าน้อยน้ำมันเข้าเยอะนะครับเพื่อนๆในส่วนของหัวเทียนดำแบบที่2นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆหัวเทียนดำที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับดำเปียกเป็นเขม่านะครับเขม่าก็เป็นเขม่าแบบก้อนนะครับเพื่อนๆสาเหตุนี้เกิดมาจากนะครับแยกได้2ส่วนนะครับเพื่อนๆส่วนแรกนะครับมาจาก รถนะครับรถ4จังหวะนะครับเครื่องหลวมนะครับกระบอกสูบเป็นรอยน้ำมันเครื่องไหลเข้าห้องเผาไหม้นะครับเพื่อนๆนะวันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหลวมนะครับลูกสูบติดลูกสูบเบรกมาก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นรถ2จังหวะหรือว่าเครื่องยนต์2จังหวะก็คือเราปล่อยออโต้ลูปหรือว่าปล่อย 2T ลงไปเยอะเกินไปนะครับการขับขี่ความเร็วต่ำนะครับอุณหภูมิเครื่องไม่ได้นะครับทำให้เผาไหม้ไม่หมดจดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เรานะครับได้รู้จักกับหัวเทียนขาวนะครับก็คือส่วนผสมบางไปแล้วนะครับ ตามมาด้วยนะครับขาวก็มี2ขาวขาวหัวฉีดกับขาวคาร์บูเรเตอร์นะครับก็ ได้พูดไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาพูดถึงเรื่องหัวเทียนดำนะครับดำก็มี ดำเขม่าแห้งนะครับกับดำเขม่าเปียกนะครับก็คือน้ำมันหนากับเครื่องหลวมนั่นเองนะครับเพื่อนๆต่อไปเราจะไปพูดถึงในส่วนของสีหัวเทียนที่ปกตินะครับจะเป็นสียังไงสีที่เผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดครับ
ครับเพื่อนๆครับ เราก็ได้รู้จักหัวเทียนขาวนะครับเกิดจากอะไรแก้ตรงไหนหัวเทียนดำนะครับเกิดจากอะไรแก้ตรงไหนไปแล้วทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของหัวเทียนนะครับ หัวเทียนที่มีการเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดในรถคาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆรถคาร์บูเรเตอร์สีเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือบางคันนะครับในส่วนของรถหัวฉีดถ้า จูนได้สเปคก็ออกมาสีนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาจะเป็นสียังไงนะครับที่ว่าเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดเราไปดูเลยนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆสีหัวเทียนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าเป็นสายรถแข่งรถแต่งรถแรงเขาจะชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นสีนี้นะครับเพื่อนๆสีน้ำตาลอมแดงนะครับค้ำๆเข้มๆสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือสีสายแข่งสายแรงนะครับเขาชอบมากเลยนะครับก็คือสีนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์นะครับถ้ารถหัวฉีดนะครับถ้ารถแต่งรถแรงเขาก็จะพยายามจูนนะครับจูนปรับน้ำมันปรับอากาศให้ได้เป็นสีแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะสมบูรณ์ที่สุดการเผาไหม้ดีที่สุดนะครับไม่บางนะครับไม่หนานะครับถ้าสีขาวนะครับหัวเทียนจะบาง ส่วนผสมจะบางถ้าส่วนผสมบางจะทำให้เครื่องฮีทเครื่องร้อนลูกสูบละลายนะครับลูกสูบติดได้นะครับถ้าส่วนผสมหนา นะครับหัวเทียนเป็นสีดำ ส่วนผสมหนาหัวเทียนเป็นสีดำรถจะวิ่งไม่ออกรอบปลายนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าน้ำมันลงเยอะเกินไปนะครับแน่นอนวิ่งไม่ออกแน่ๆนะครับเพื่อนๆทีนี้ในรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะ สังเกตเห็นนะครับ รถที่ไปเติมน้ำมัน E85 มานะครับน้ำมัน E85 นะครับที่เติมกับรถหัวฉีดสีหัวเทียนจะออกมาแดงนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเชิงว่าแดงนะครับเรียกว่าสีอิฐแดงนะครับสีอิฐแดงเป็นยังไงก็สีนั้นเลยนะครับสำหรับรถเติม E85 ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้นะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับสีของหัวเทียนนะครับผมย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับหัวเทียนขาวก็คือส่วนผสมบาง นะครับน้ำมันอาจจะน้อยนะครับหรือว่า น้ำมันเท่าเดิมแต่อากาศเข้าเยอะนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับส่วนผสมบางอาจจะทำให้เครื่องฮีทนะครับร้อนแล้วก็ลูกสูบละลายได้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ต้องรีบทำการแก้ไขนะครับอันตรายมากเลยนะครับสำหรับหัวเทียนสีขาวนี้นะครับเพื่อนๆต่อมานะครับหัวเทียนดำ นะครับดำก็มี2ดำนะครับดำแรกก็คือดำเขม่าแห้งนะครับอันนั้นส่วนผสมหนานะครับน้ำมันเยอะอากาศน้อย นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือดำเปียกเขม่าเป็นก้อนนะครับดำเปียกดำแฉะนะครับก็คือ นะครับเครื่องยนต์หลวมใน เครื่องยนต์4จังหวะเขาจะเรียกว่าเครื่องยนต์หลวมน้ำมันขึ้นเครื่องขึ้นห้องเผาไหม้นะครับถ้าเป็นรถ2จังหวะเขาจะเรียกว่าผสม 2T หนาหรือว่าปล่อย 2T หรือว่าผสม 2T เยอะเกินไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นรถ2จังหวะนะครับเพื่อนๆน้ำมัน 2T ลงเยอะอาจจะส่งผลต่อท่อไอเสียอุดตันด้วยนะครับเพื่อนๆหัวเทียนบอดไวนะครับสีที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือสีหัวเทียนที่เผาไหม้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเป็นสีที่ สายนักแข่งนะครับสายแรงนะครับเขาชอบมากเลยสีแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจูนเครื่องได้สีน้ำตาลเข้มนะครับน้ำตาลเข้มอมแดงประมาณนี้นะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ใช้งานทั้งปีไม่ต้องถอดทำความสะอาดหัวเทียนเลยนะครับหัวเทียนไม่บอดง่ายๆนะครับการเผาไหม้ สมบูรณ์ดีเยี่ยมเต็ม 100% เลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นสายแข่งสายแรงเขาจะจูนให้เป็นสีนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับในรถคาร์บูเรเตอร์นะครับถ้ารถหัวฉีดนะครับสายแรงเขาก็จะพยายามจูนให้ได้แบบนี้เหมือนกันนะครับเขาจะ มีเทคนิคการปรับจูนไม่ว่าจะเป็นจูนน้ำมันเข้าไปนะครับหรือเพิ่มน้ำมันหรือเพิ่มอากาศเข้าไปนะครับเขาก็จะมีสูตรของเขานะครับเพื่อที่จะจูนให้เป็นสีอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับถ้าเป็นรถ หัวฉีดนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดที่ไปแปลงกล่องใส่น้ำมัน E85 นะครับเพื่อนๆก็จะ สีหัวเทียนก็จะออกเป็นสีอิฐแดงนะครับสีแดงอมส้ม สีแดงอมส้มนะครับเพื่อนๆก็เป็นสีปกติของรถที่ไปใช้น้ำมัน E85 นะครับเพื่อนๆก็เป็นปกติไม่ต้องตกใจนะครับเป็นสีแดงแบบนั้นเลยสีอิฐแดงยังไงก็สีอย่างนั้นนะครับสำหรับรถที่วางกล่องหรือว่าใส่กล่อง ปรับเปลี่ยนชนิดน้ำมันเป็นน้ำมัน E85 หรือว่ากล่องยกหัวฉีดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก่อนที่จะจบคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพราะว่าผมจะทำเป็นช่องสำรองนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ผมจะทำช่องนะครับ ผมจะทำช่อง หัดทำเกษตรยามว่างนะครับจะเปลี่ยนคอนเทนต์จะเปลี่ยนชื่อนะครับเพื่อนๆจะเอางานซ่อมรถไปลงในช่องนี้นะครับเพื่อที่จะทำขึ้นมาให้เป็นช่องสำรองนะครับเพื่อนะครับเผื่อช่องนี้มีปัญหาเราจะได้ไปคุยกันนะครับไปรับแลกเปลี่ยนความรู้ในช่องหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับเป็นคอนเทนต์ซ่อมรถนะครับอาจจะมีงานเกษตรเข้ามาปะปนนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อช่องเร็วๆนี้ขอคิดชื่อช่องก่อนนะครับเพื่อนๆก็ฝากกด เข้าไปติดตามไว้นะครับเพื่อนๆเผื่อช่องนี้มีปัญหานะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับบางครั้งบางทีช่องเราโตอาจจะโดนแฮ็กก็ได้นะครับเพื่อนๆกว่าจะกู้คืนได้ก็ไม่ใช่ว่า ได้ภายในวัน2วันอาจจะเป็นเดือน2เดือนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เกี่ยวกับการ ดูสีหัวเทียนนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ